พี่หนึ่งวันนี้ผมมีอะไรมาอวด
หืม มีอะไรมาอวดอีกแล้ว
นี่ ชิง
ฮะอัญมณีของธานอส
ฮ่าฮ่า ผมเป็นผู้ครอบครอง Infinity Stone ทั้งห้า
โอ้ย
ผมมีอำนาจครอบครองทั้งจักรวาลฮ่าฮ่าฮ่า
น้อยไปของพี่มีนพเก้า
โอ้ เก้าผมมีแค่ห้าเองนะพี่หนึ่งนพเก้าคืออะไรเดี๋ยวมารู้กันครับ
นพเก้าครับ
คืออะไรครับนบก็คือเก้า เก้าก็คือเก้าเอ๊ะผมงงไปใหญ่แล้วเนี่ย
นั่นก็คืออัญมณีเก้าอย่างที่ถือว่าเป็นสุดยอดในเรื่องของเครื่องประดับที่เป็นมงคลครับ
อ๋อนี่
นี่ไง
ผมนึกผมเคยเห็น
อืม
แหวนนพเก้า
ใช่
อ่าสิ่งเดียวกันใช่ไหม
จะทำขึ้นมานี่นะเรียกว่าวงกลางนี่เด่นสุดเหมือนภูเขาเลย
ครับ
อ่า
แล้วก็ล้อมรอบด้วย
ล้อมรอบด้วยอัญมณี
อัญมณีอีกแปด
อีกแปด
อืมผมจำได้ตอนเด็กๆเราเคยท่องนะ
ใช่
กลอนท่องเรื่องของอัญมณี